สวัสดีครับ ผมจะมารีวิวVieira นะ แบบคร่าวๆ เราก็จะมาดูที่พลังกันก่อน ซึ่งใครๆหลายๆคนก็น่าจะอยากได้ตัว Vieira กันนะครับ เพราะใครหลายๆคนที่เคยใช้ Vieira ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าในสไตล์การเล่นแบบนี้วิ่งไล่วิ่งปะทะตัวของ Vieira เนี่ยจะเป็นตัวที่ท็อปที่สุดในสไตล์การเล่นนี้นะ เพราะว่าด้วยร่างกายด้วยอะไรหลายๆอย่าง ค่าพลังทำให้ตัว Vieira เนี่ยเป็นตัว meta และคนนิยมใช้กันมากเลยนะครับ เรามาดูกันที่สภาพร่างกายก่อนนะครับ ความสูงของ Vieira เนี่ยจะสูงที่ 192 น้ำหนัก 82 แล้วก็อายุยังหนุ่มอยู่เลยนะครับ อายุ 21 เองนะครับ เท้าที่ถนัดนี่จะเป็นเท้าขวานะครับ แล้วก็เท้าซ้ายเนี่ยนานๆทีจะใช้แล้วก็ใช้ได้ดีนะครับ ส่วนเรื่องฟอร์ม ถ้าเป็นหัวลูกศรก็จะเป็นหัวลูกศรสีเหลืองนะครับ ฟอร์มจะไม่ตกไปกว่าหัวลูกศรสีเหลืองที่ชี้ไปตรงกลางนะครับ ในเรื่องของ skill เนี่ย skill พิเศษที่ได้มามันก็จะมีป้อมปราการนะครับ ก็คือถ้าขึ้นนำเนี่ย การปะทะการเล่นเกมรับอะไรของเราต่างๆ สภาพร่างกายความแข็งแกร่งของเรามันจะเพิ่มอะไรประมาณนี้ ผมก็ไม่มั่นใจเท่าไหร่นะครับ ในเรื่องของ skill ป้อมปราการ เขาเรียกอะไร Fortress หรือเปล่า ผมก็จำไม่ได้ แล้วก็ Phenomenal Pass นะครับ จ่ายแม่นทุกท่วงท่า ก็คือเราจ่ายได้แบบทุกท่วงท่าเลยครับ ตามชื่อเลยนะครับ ทำให้ในจังหวะการเคลียร์การอะไรเนี่ยจะแม่นยำนะครับ การเคลียร์การจ่ายลูกยากๆ เวลาเราถูกกดดันอยู่ มันจะแม่นยำตรงเพื่อนมากขึ้นนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ในภาพรวมของ skill เนี่ยจะเน้นไปที่เกมรับเป็นส่วนมากเลยนะครับ ในเรื่องการจ่ายบอลจะมีแค่ 2 skill เท่านั้นก็คือจ่ายจังหวะเดียวกับ Phenomenal Pass นะครับ ซึ่งในตำแหน่งกองกลางเนี่ยมันสำคัญมากนะครับในการจ่ายบอล เราแบบจะใช้จ่ายบอลเป็นส่วนใหญ่นะครับ กองกลางแม้ว่าจะเป็นกองกลางตัวรับก็ตาม ซึ่งผมว่ามันน้อยเกินไปนะครับกับ skill นี้ skill ในส่วนของเรื่องการจ่าย แต่ว่า skill เรื่องเกมรับนี่ไม่ต้องห่วงเลยครับ ให้มาครบเลยครับ ประกบตัวลงต่ำไล่บอล ดักบอล บล็อก เข้าไอ้ลูกสกัดกลางอากาศอะไร เสียบอะไรของมันเนี่ย ครบเลยครับ รวมถึง stamina ด้วยนะ สปิริตนักสู้อะไรเนี่ย เวลาตามอะไรเนี่ย ลูก เวลาตามเวลาอะไรเนี่ย stamina เราจะดีขึ้นนะครับ ทำให้ skill ที่ต้องเพิ่มเนี่ย จะต้องเน้นไปทางเรื่องการส่งบอล เรื่อง skill เอาตัวรอดนิดนึงนะครับ ของ Vieira นะ ไม่งั้นมันจะขาดหายไปมากนะครับ ในส่วนนี้ผมได้ลองเล่นไปแล้วนะครับ เพราะว่า การจ่ายบอลของ Vieira ร่างนี้นะครับ แม้จะมี Phenomenal Pass ก็แทบจะ ไม่ได้ช่วยอะไรมากเลยนะครับ ในการจ่ายบอล เวลาจะสร้างจังหวะสำคัญนะครับ นอกจากการสกัดนะ นอกจากการสกัด การเคลียร์อะไรแบบนี้นะครับ สกิลที่ผมแนะนำให้เพิ่มเลยนะครับ มันเป็นอย่างแรกเลยก็คือ การจ่ายบอลนะครับ อย่างที่ผมย้ำเลยนะครับว่า Vieira ร่างนี้นี่คือจ่ายบอลแบบ ไม่ได้เลยครับ ในเรื่องการจ่ายบอลเล่นกับเพื่อนในจังหวะสำคัญที่เขาเป็นตัวที่จะต้องจ่ายเพื่อ ชนะกองหลังอะไรแบบนี้ แนะนำให้ใส่ จ่ายทะลุช่องก่อนเลยนะครับ ก็คือ Through Pass นะครับ จ่ายก่อนเลยนะครับ อันดับแรก แม้ว่าการจ่ายบอลเลียดกับพื้นหรือว่าจ่ายธรรมดาเนี่ย ที่มันให้มาถึง 90 เลยนะครับ ค่าพลังเนี่ย แต่พอเล่นจริงๆแล้วเนี่ย คือมันไม่ได้เลยนะครับ ในตัว Vieira เนี่ย มันต้องใช้จริงๆนะครับ ไอ้เรื่อง Through Pass จ่ายบอลทะลุช่องอะไรแบบนี้สำคัญมากนะครับ เพราะว่าบางที Vieira อยู่ในตำแหน่งที่ดี จำเป็นต้องจ่ายจริงๆแบบเนี้ย มันใช้ไม่ได้เลยนะครับ ในตัว Vieira ตัวนี้ผมได้ลองหลายทีแล้วนะครับ หวังผลยากมากกับลูกจ่ายทะลุช่องที่จะสร้างจังหวะให้เพื่อนนะครับ จะเน้นเกมรับมากเลยนะครับ Vieira ตัวนี้นะครับ อีกสกิลที่2ก็คือลูกยกวิถีต่ำนะครับ ในจังหวะชิปในจังหวะอะไรเนี่ย ลูกลอยกลางอากาศนานมากนะครับ ในตัว Vieira จ่ายเนี่ย ด้วยค่าพลังที่มันให้ก็น้อยอยู่แล้วนะครับ ในการจ่ายลูกกลางอากาศ ยิ่งไม่มีลูกยกวิถีต่ำเนี่ย ในภาษาอังกฤษผมไม่รู้ว่าอะไรนะครับ ผมใช้ภาษาไทย คือ มันต้องใช้จริงๆนะครับในการเล่น เพราะว่า Vieira จะงัดไม่ได้เลยนะครับ บางทีต้องงัดอะไรแบบนี้ก็ จะขาดหายในส่วนนี้ไป ทำให้เกมสะดุดได้เลยนะครับ แล้วก็เน้นไปที่ สกิลการยิงไกลหน่อยนะครับ ก็จะมี ลูกมุดนะครับ ลูกมุดก็จะเพิ่มมา ลูกมุด ลูกใบไม้ร่วงอะไรแบบนี้ครับ ให้ใส่เพิ่มมา หมากเซยเทิร์น อะไรแบบนี้นะครับ โอเค เรามาดูกันที่ค่าพลังกันเลยนะครับ เราเริ่มจาก boost ก่อนเลยนะ boost ที่ Vieira มา มันจะได้ที่การสวนกลับนะ ผมไม่รู้ว่า ในภาษาอังกฤษมันคืออะไร มันจะบวกในการจ่ายบอลเลียดพื้นนะครับ จ่ายกับพื้น บวก3นะครับ สกัดบอลบวก3 แล้วก็ส่วนร่วมในเกมรับบวก3 การปะทะบวก3 แล้ว boost ที่ผมได้มาก็เป็นการแย่งบอลนะครับ ซึ่ง ก็มันจะเข้ากับตัว Vieira พอดีนะครับ มันบวกสกัด บวกดุดัน บวก ความเร็วสปีดต้น แล้วก็การปะทะอย่างละ1นะครับ โอเค เรามาดูกันที่ค่าพลังนะครับ ยังไม่ได้เล่นจริงนะครับ มาดูที่ค่าพลังกันก่อนนะครับ หลังจากบูสต์แล้วเนี่ย พลังเด่นๆ คือน่าจะเป็นในส่วนของเกมรับ เป็นส่วนใหญ่นะครับ ในการสกัดบอลอะไรเนี่ย 99 Aggressive ก็ 98 นะครับ การยืนตำแหน่ง Defensive Awareness การรับรู้ในเกมรับ 97 นะครับ อันนี้ก็ 92 เลย การปะทะ 94 นะครับ คือความแข็งแกร่งนะครับ การปะทะเนี่ย แล้วก็ stamina นี่ให้มาที่ 95 เลยนะครับ ความเร็วก็อยู่ในระดับที่กลางๆนะครับ ไม่ได้เร็วมาก ไล่ชนไล่ปะทะได้ดี กำลังพอดีเลยนะครับ การจ่ายบอลเนี่ย 90 เลยนะครับ แต่ไปเล่นจริงๆเนี่ย ผมเห็นแล้วว่า มันไม่ค่อยดีเหมือนกับค่าพลังที่ให้มาเท่าไหร่นะครับ จบสกอร์นี่น้อยมากเลยนะครับ แทบจะแบบ หวังผลอะไรไม่ได้เลย อยู่ที่ 69 เองนะครับ นี่ขนาดรวมบูทแล้ว การเลี้ยงการอะไรก็ อยู่ในเกณฑ์ที่ต่ำนะครับ เพราะว่า 80 นี้น่าจะน้อยนะ แต่ถ้ามันอยู่ในตัวรับสไตล์การเล่นแบบนี้นะครับ ค่าพลัง 80 ก็อยู่ถือว่าในเกณฑ์ที่พอใช้นะครับ ในการเล่น กลางรับแบบนี้เนาะ โอเคครับ เราก็ไปดูกันเลยครับว่า ค่าพลังตัวเลขที่มันให้มาเนี่ย กับการเล่นจริงเนี่ย มันส่งผล ต่อกันยังไง แตกต่างกันอะไรแค่ไหนนะครับ อันนี้จะให้ดูการยืนตำแหน่งนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ปรับอะไรนะ ไม่ได้ปรับให้มันยืนปักหลัก หรือว่าเน้นตั้งรับอะไรนะ การยืนก็จะเก็บตกแถว2ได้ดีมาก นะครับ การยืนตรงกลาง การอะไรเนี่ย จะคอยดักบอล คอยอะไรได้ตลอดนะครับ เนี่ยครับ ดูครับ โอ้โห ยืนถูกที่ถูกตำแหน่ง บ่อยมาก แม้ไม่ใช่แบบ ตัว แองเกอร์ นะครับ ก็ยังยืนดีนะครับ อันนี้มันเป็นสไตล์แบบ Destroyer อะไรแบบเนี้ย ตัวไล่บอลมันก็ยังยืนดี ไล่สกัดดีมากครับ เนี่ย มีการเบียดกันอะไรเนี่ย ถือว่าแน่นมากนะครับ เอาอยู่หมดเลย สามารถชนได้ทุกตัว คือ โอกาสเข้าปะทะที่จะทำให้บอลเนี่ย ไม่ได้เปรียบน้อยมากนะครับ ปกติแล้วเข้าบอลเนี่ย บอลจะได้ทุกครั้ง ติดเท้าทุกครั้ง ไม่มีตะกุกตะกักเลยนะครับ จากที่เคยลองเล่นมา เนี่ยนะครับ ให้ดูจังหวะการ วิ่ง การเข้าสกัด การเข้าหาบอลนะครับ โอ้โห แหย่เท้าแบบขนาดไม่มี long range tackle หรือว่ายื่นขาสกัดเนี่ย ก็ยังสามารถยื่นขายาวๆเนี่ย ออกไปสกัดได้นะครับ เพราะว่าเป็นตัวที่ส่วนสูงเยอะมาก ขายาวมากนะครับ ดูการวิ่งเข้าหาบอลเนี่ยการสกัดเนี่ยถือว่าแบบแม่นยำมากนะครับ ในเรื่องของเกมรับนี่คือ การันตีนะครับ ใครที่เคยเล่น Vieira เนี่ยจะรู้อยู่แล้วนะครับว่า เกมรับเนี่ย มันดีอยู่แล้วนะครับ ในเรื่องสกัดบอลดูครับ การสกัดการสไลด์ คือเกมรับถ้าได้ไปเนี่ยไม่ต้องห่วงนะครับว่า จะ ฟอร์มไหม ไม่ดีไหมหรือว่ายังไง มันการันตีได้เลยครับ ในเรื่องเกมรับนะ ดูครับ สกัดแม่นมาก ในเรื่องของเกมรุกเนี่ยการจ่ายบอลจะ ไม่ค่อยดีนะครับ Vieira ในการจ่ายบอลนะ ในลูกง่ายๆเนี่ยจะจ่ายได้ แต่ไอ้ลูกที่มันต้องใช้ วิสัยทัศน์หรือใช้ไอ้ เขาเรียกว่าอะไรลูกแทงทะลุช่องอะครับ มันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เนี่ยครับ ต้องไปบวก skill เพิ่มนะครับ ในตัวของ Vieira มันจะไม่มี ลูกจ่ายทะลุช่องให้นะครับ มันจะเป็นจ่ายธรรมดาซะส่วนใหญ่นะครับ มีจ่ายจังหวะแรกแต่ไม่ได้มีจ่ายทะลุช่องให้นะครับ เราต้องไปเพิ่ม skill เรื่องการจ่ายบอลเพิ่มเยอะขึ้นเลยอะครับ นี่นะครับ ลูกยกลูกอะไรเนี่ย แต่ทำไม่ค่อยได้ดีเลยครับ ไม่ดีเลยมากกว่า ต้องไปเพิ่ม ลูกยกวิถีต่ำอะไรแบบนี้มาด้วยนะครับ แล้วก็ลูกจ่ายทะลุช่องอะไรแบบนี้ ให้กับตัว Vieira เลยนะครับ เพราะว่าดูดิครับมันลูกโด่งลูกอะไรมาก ในเรื่องเกมรุกนี่แทบจะแบบ ไม่ดีเลยอะครับเนี่ยแต่มีการเติมการอะไรเนี่ย ถ้าเราไม่ตั้งก็ ถือว่าเติมดีเอาเรื่องอยู่นะครับ ทั้งเกมรุกเกมรับเนี่ย ในเรื่องการยืมตำแหน่งเนี่ยถือว่าใช้ได้เลยครับตัว Vieira การยิงไกลการอะไรเนี่ยเราหวังผลยากมากครับกับตัว Vieira เราจะได้เปรียบเรื่องลูกกลางอากาศเป็นมากกว่าส่วนใหญ่เป็นมากกว่านะครับ เพราะว่าตัวเขาจะสูงและใหญ่มากในตัว Vieira แล้วก็ในเรื่องการวิ่งช่องวิ่งอะไร แบบนี้ ถ้าใครไม่อยากให้มันวิ่งก็ ให้เซตไปนะครับ เนี่ยลูกกลางอากาศอะไรแบบนี้เราจะได้เปรียบมาก ในตัว Vieira นะครับ โอเคครับ เรามาสรุปตอนสุดท้ายกันเลยดีกว่านะครับ อาจจะดู ว่าคลิปไฮไลท์ผมมีน้อยเกินไปนะครับ เพราะว่าคลิปมันมีปัญหาหรืออะไรสักอย่าง ผมก็ไม่รู้มันเป็นอะไรนะครับ เรามาสรุปกันดีกว่านะครับว่า Vieira เนี่ย มันคุ้มค่าในการที่จะได้ไหม ผมจะให้คะแนนเลยนะครับ ในเรื่องของเกมรุกเนี่ย ผมจะให้ 6 เต็ม 10 นะครับ คือที่หักเยอะก็คงเป็นเพราะ การจ่ายบอลนะครับ เป็นอันดับแรกเลย เพราะว่าสำคัญมากนะครับ กองกลาง ยิ่งเป็นฟุตบอลแบบสมัยใหม่อะไรแบบนี้แล้ว เรื่องการจ่ายบอลเนี่ย ค่าพลังที่ให้มาก็ อยู่ในเกณฑ์ที่สูงนะครับ ก็คือ 90 เลยนะครับ จ่ายบอลเลียดพื้นเนี่ย จ่ายบอลโด่งก็ 85 แต่พอมาเล่นแล้วมันรู้สึกว่าจ่ายบอลไม่ดีเลยครับ ต้องพึ่ง skill มาก เราต้องไปเพิ่ม skill ในการแก้ไขจุดนี้ คะแนนจะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ถ้าผมได้ skill ครบ ผมคิดว่าคะแนนน่าจะเพิ่มขึ้นนะครับ เราต้องไปเพิ่มเรื่องอย่างที่ผมบอก จ่ายบอลทะลุช่อง ลูกยกวิถีต่ำ อะไรแบบนี้นะครับ เพิ่มเข้ามา แล้วก็ในส่วนของค่าพลัง Kicking Power ที่มันให้มา มันน้อยมาก ทำให้ลูกยิงไกล แม้ว่าการจบสกอร์ ค่าพลังจบสกอร์ของ Vieira ร่างนี้ มันจะน้อยมาก แต่ว่าถ้ามีค่า Kicking Power สูง มันยังพอหวังผลในการยิงไกลได้นะครับ และมัน skill ก็ต้องเพิ่มเหมือนเดิมครับ เราต้องเพิ่ม skill ในการยิงไกลมาอีก ทำให้มันยังรู้สึกขาดหายไปนะครับ แต่ถ้าเรา skill ครบ ไอ้เรื่องพวกนี้ปัญหามันก็จะดีขึ้นนะครับ มันก็จะเริ่มครบเครื่องขึ้นนะครับ ในตัว Vieira ในเรื่องของเกมรุกนะครับ ผมก็เลยยังให้ที่ 6 นะครับ สำหรับตัวที่ตั้งต้นไม่มีเพิ่ม skill อะไรมานะครับ ส่วนในเรื่องของเกมรับเนี่ย ผมให้ 9 เลยนะครับ เพราะว่าครบมากเลยนะครับ ในทุกๆอย่างนะ ไม่ว่าจะเป็นค่าพลังการสกัด สภาพร่างกายอะไรต่างๆ อายุ stamina ครบเครื่อง ลูกกลางอากาศ การสกัดยืนตำแหน่ง ครบหมดนะครับ ที่ผมหักไปคะแนนเดียว เพราะว่าผมยังรู้สึกว่า ตัว Anchor สไตล์แบบ ถ้าเป็นตัว Anchor สไตล์แบบ Sergio Busquets หรือว่า Pirlo อะไรแบบนี้อาจจะยืนถูกที่ถูกตำแหน่งมากกว่านี้ แต่มันก็เป็นสไตล์ของ Anchor นะครับ มัน ใช้ไม่ได้กับ ไอ้ Destroyer เนาะ Destroyer มันเป็นตัวตัดเกม เป็นตัวเข้าไล่บอล เป็นตัวยืนจังหวะสวยๆ ยืนใกล้ตำแหน่งสำคัญ ในการ อยู่ใกล้บอลเนาะ มันคนละสไตล์กันนะครับ แต่ ในตัว Vieira เนี่ย ผมรู้สึกว่า มันดีมากครับ แม้มันจะไม่ใช่สไตล์แบบนั้น ผมก็เลยให้ 9 เลยนะครับ มันยืนถูกที่มาก แม้มันจะไม่ใช่สไตล์ มันไม่มีการยืนตำแหน่งที่ดีเหมือนบุสเกต เหมือนเปโรอะไรแบบนั้น มันก็ยืนถูกที่ทำให้ แม้ว่าค่าพลังความเร็ว ที่มันมีประมาณแค่ สปีดปลายมัน 87 ใช่ไหม สปีดต้น 80 อะครับ ดูเหมือนว่ามาจากกลางๆ วิ่งไม่ทันอะไรแบบเนี้ย แต่ตำแหน่งมันดีครับ ตำแหน่งมันดีทำให้ไม่ต้องมันต้องขยับเยอะ ไม่ต้องตามเยอะ มันอยู่ถูกที่ถูกเวลา ขาก็ยาวยื่นสกัดแป๊บเดียว เข้าสกัดก็บอลอยู่กับเนื้อกับตัว ได้เปรียบชนล้มชนปะทะอะไรได้หมด เก็บกินเรียบนะครับ ทำให้ เกมรับมันดีเนี่ย เกมรุกมันก็ดีขึ้นมานะครับ ของทีมนะ แค่เกมรับดีเกมรุกก็ดีนะครับ เวลาเกมเราถูกโต้ถูกสวนหรือเราต้องการฟุตบอลเนี่ย Vieira จะเป็นตัวที่หาบอลให้เราได้ตลอดเลยนะครับ เวลาเกมเรา เสียบอลเกมเรามันเสียเปรียบอยู่เนี่ย Vieira จะเป็นตัวแรกๆเลยนะครับ ที่สกัดบอลมาให้ทีมผมนะครับ ผมให้เกมรับเนี่ย 9 เลยนะครับ ครบทุกอย่างครับ ทั้งสกิล ทั้ง ค่าพลัง ถือว่าจบมากครับ กับตัวเกมรับ ตามสไตล์ Destroyer นะครับ ผมว่าน่าจะเป็นตัวอันดับ 1 เลยนะครับ มาดูกันที่ภาพรวมนะครับ ภาพรวมความคุ้มค่าไม่ว่าจะเป็นแพ็คเป็นอะไรต่างๆ หรือว่าจะเป็นตัว Vieira ก็ตาม ผมให้ที่ 8 เลยนะครับ ภาพรวมเกมรุกเกมรับ Vieira เนี่ย ด้วยสภาพร่างกายเนี่ย เป็นอันดับต้นๆเลยนะครับ ในการให้คะแนนสภาพร่างกาย ของ Vieira นี่ดีมาก ตัวสูง 192 อะไรแบบนี้ น้ำหนัก 80 ใช่ไหม 82 ผมก็จำไม่ได้ ขามันยาวมากในการสกัดบอล การยืนตำแหน่งก็ดี มันทำอะไรก็ดีหมดนะครับ ในเกมรับนะครับ เกมรับเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้คะแนนผมเพิ่มมากขึ้น มากเลยนะครับ ในส่วนของภาพรวม แล้วก็ ไหนก็จะเป็นเรื่องลูกกลางอากาศบ้างอะไรบ้าง คือเยอะมากครับ การเล่นได้หลายตำแหน่งนี่เอามายืนเซนเตอร์แบ็กก็ได้ ถ้าเราไปเพิ่มตำแหน่งครับ ข้อเสียก็มีอย่างเดียวนะครับ ก็คือเกมรุกอย่างที่ว่ากันมันไม่ใช่จุดเด่นของ Vieira อยู่แล้วนะครับ Vieira แถมเป็นร่างนี้อีก เกมรุกมันค่อนข้างขาดหาย การเลี้ยงบอลก็ ถือว่ามันน้อย แต่ว่าก็ถือว่าเลี้ยงดีนะ การเลี้ยงบอล ดีกว่าการจ่ายบอลที่ค่าพลังเยอะ แต่ว่า มันไม่ใช่เลยครับ การจ่ายบอลเนี่ย ค่าพลังจ่ายบอลเลียดตั้ง 90 แต่พอไปเล่นจริงเนี่ยต้องอาศัยสกิลนะ ติดตัวมาก ในการจ่ายนะครับ ต้องไปเพิ่มสกิลจริงๆ ถึงจะทำให้การจ่ายบอลดี มันทำให้เกมรุกเวลาเราขึ้นไป เวลาที่ Vieira ได้บอลเนี่ย การจะเปลี่ยนจากเกมรับไปเป็นเกมรุกเนี่ย มันยากมากครับ มันต้องมีตัวช่วย เรื่องนี้เข้ามาเยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นตัว Vieira เอง หรือว่า ตัวเพื่อนร่วมทีมที่ คอยเข้ามา support เรื่องนี้แทนเขานะครับ Vieira เป็นตัวที่เน้นเกมรับมากครับ ตัว Vieira ตัวนี้นะ แต่ผมก็ยังมองว่าเป็นตัวที่เป็น meta อยู่เหมือนเดิมนะครับ ไม่ว่าเป็นร่างไหนเนาะ แต่ร่างนี้จะเน้นเกมรับเป็นส่วนใหญ่ ยังมองว่าคุ้มค่าในการเปิดนะครับ อย่างหนึ่งแหละเกมรับดีตัว meta คุ้มค่าอยู่แล้ว แถมมันแพ็คเนี้ย ถ้าใครยังไม่มีตัวเซนเตอร์แบ็กตัวคาฟู ตัวเดซายี่ ถ้าเราไปเปิดเนี่ย การได้ Vieira เดซายี่ คาฟูเนี่ย ถือว่าคุ้มมากนะครับ เป็นตัว meta ที่ใช้ได้หมดเลย เดซายี่นี่ผมยังไม่มั่นใจว่า meta ไหม ไอเดซายี่คาฟูเนี่ย ผมจะมารีวิวทีหลังนะครับ แต่คาฟูเนี่ยถือว่าอยู่ใน meta อยู่นะครับ คาฟู แม้จะเป็น รองฟิลิปลามอะไรแบบนี้ มี skill เดียวอะไรแบบนี้ถือว่ายังใช้ได้นะครับ แพ็คแล้วรวมๆมันคุ้มค่าในการเปิด Vieira เป็นตัวที่โดดเด่นที่สุดในแพ็คนี้ ถือว่าเป็นภาพรวมที่ดีครับ น่าใช้ครับ น่าใช้ น่าเปิด เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะมารีวิวเดซายี่แล้วก็คาฟูต่อนะครับ ในช่วงนี้เกมอื่นอาจจะพักไว้ก่อนเนาะ อาจจะทำอยู่แต่ว่าก็จะไม่ได้รีบลงมากนะครับ ไว้ติดตามชมต่อไปขอบคุณครับ